เอาช่าง มันโดนอย่างครับนี่
โอ้นี่โดนเล็กครับนี่
ฮะ
โดนเล็กนี่กานี่ ปักนี่
อ๋ออันป้าป้าจีเลยครับผมป้ายังไงกะ
ป้าจีเลยครับหัวไหนป้าฮั่นครับ
อ๋อ ผมป้าได้เลยเนาะ
ป้าได้เลยครับ
ปัดโทษสั่งนี่มันเน็ตแต่ว่าอัน
มันหัวนี่ครับนี่
อ๋อ
ปะ
มันมันผิวออกนี่กะ
ผิวออกนี่
อ๋อ อ๋อหัวหัวไหนป้าหันได้เลยกะ
ครับหัวไหนป้าฮั่นได้เลย
อ๋อ โอ้อันก็สบายกัน
สบายเลยครับนี่
แต่รถนี่มียังไงอ๋อมีอยู่เนาะ
รถนี่มียังไงครับครับแต่นี่มันผิวนอกนี่
มันผิวนอกนี่แต่
ครับผม
อ๋อเขาป้ายังนอกได้เลยกะ
ครับ
อ๋อหนีดก่อนหนีดก่อน
โอ้ยมือกับสันยงยงเนาะ
อ๋อป้าจีเลยกะ
ป้าจะอีได้เลยครับ
โอ้ผมกำลังหันเนี่ยเนาะ เออช่างนี่ก็เน็ตเหมือนกันเฮ้ย ถ้าเขาป้าอีเขาบ่ต้องป้ายังไหนแล้วก็ครับ
ครับบ่ต้องปะครับปะนอกนี่เลยครับ
อ๋อป้าจีเลยเนาะ
ครับผิวผิวไหนเข้ากับปะฮั่นนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ผิวไหนก็ป้าหันแล้วเนาะวันวันนี้ได้กี่เจ้าแล้วครับ
โอ้วันนี้หลายเจ้าแล้วครับ
อ๋อ
ครับแต่แต่แต่งที่แล้วเปิดกับประมาณแล้วนะมันรถมันถ่ายดี
<laughs> เปิดเปิดออกมาซ้ำสองกะ
เปิดประมาณสามสองรถมันดี
อ๋อ
ใช้ได้หลายปีครับผม
โอ้ผิวไหนก็ป้าหันเลยเนาะบ่ต้องบ่ต้องได้งัดยางแต่
ครับผม ครับไม่ได้ต้องได้งัดยางครับ
โอ้
อันนี้ฝากอันนี้นี่เลยนะครับ
ครับผม
อ่าโปรโมทร้านเจ๊ก๊อตครับผม เจ๊ก๊อตอ่าบาร์เบอร์โอ้อันนั้นร้านตัดผมก็มีอยู่ครับ
ของเราแต่ผมก็มีอยู่
ครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วน้องๆโอเค
ครับผม เรียบร้อยครับ